สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงปืน สองพันยี่สิบห้า Roger เอส อาร์ เก้า ที่กำลังได้รับความสนใจด้วยดีไซน์ทันสมัยและฟังก์ชันที่น่าประทับใจ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก เอส อาร์ เก้า มาพร้อมกับโครงสร้างน้ำหนักเบาทำจากโพลิเมอร์แข็งแรง พร้อมพื้นผิวแบบด้านที่ทนทานต่อรอยขีดข่วนและการกัดกร่อน เหมาะสำหรับพกพาในชีวิตประจำวันและการใช้งานทางยุทธวิธี ด้ามจับมีพื้นผิวที่ช่วยให้ควบคุมปืนได้ดีและจับถนัดมือ ส่วนสไลด์มีรอยหยักชัดเจนช่วยให้จับและเปลี่ยนแมกกาซีนได้รวดเร็วมากขึ้น เป้าเล็งเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจด้วยไฟทริเทียมสำหรับมองเห็นชัดเจนในที่แสงน้อย ต่อมาในเรื่องประสิทธิภาพ Roger เอส อาร์ เก้า บรรจุกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร ให้การควบคุมแรงถีบที่นุ่มนวลและสม่ำเสมอด้วยการกระจายน้ำหนักที่สมดุลและระบบสปริงกันถีบขั้นสูง มีแมกกาซีนความจุ สิบเจ็ด นัดเหมาะสำหรับยิงนานโดยไม่ต้องเปลี่ยนแม็กบ่อย ความแม่นยำยอดเยี่ยมสำหรับปืนในระดับนี้ โดยยิงกลุ่มกระสุนได้แน่นแม้ระยะไกล เหมาะกับการยิงแข่งขันและป้องกันตัว ไกปืนให้ความรู้สึกกดลั่นที่คมชัด มีการรีเซ็ตสั้นช่วยเพิ่มความเร็วและความแม่นยำ จุดเด่นที่ทำให้ Roger เอส อาร์ เก้า แตกต่างคือมีรางติดอุปกรณ์เสริมที่รองรับไฟฉายและเลเซอร์หลากหลายแบบ ระบบเปลี่ยนแถบด้ามจับให้เหมาะกับขนาดมือของแต่ละคนได้ และยังมีเซฟตี้แบบใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา นอกจากนี้ยังมีตัวบอกสถานะกระสุนในรังเพลิงและตัวบอกสถานะสไตรเกอร์ เพิ่มความปลอดภัยและความสบายใจให้กับผู้ใช้ ส่วนชิ้นส่วนภายในผ่านการเคลือบกันการกัดกร่อนเพื่อความทนทานแม้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ด้านราคา Roger เอส อาร์ เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ตั้งราคามาได้อย่างแข่งขันในตลาด โดยให้ฟีเจอร์ระดับพรีเมียมในราคากลางๆทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งสำหรับมือใหม่และมือโปรที่ต้องการความคุ้มค่าโดยไม่ลดทอนคุณภาพ สรุปแล้ว Roger เอส อาร์ เก้า เป็นปืนที่ผสมผสานดีไซน์ที่สวยงามกับประสิทธิภาพและระบบความปลอดภัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับมืออาชีพนักยิงมือสมัครเล่น หรือใครก็ตามที่มองหาปืนพกที่ไว้ใจได้ ด้วยรูปทรงที่ถนัดมือการยิงที่แม่นยำและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่น่าสนใจ ทำให้ เอส อาร์ เก้า เป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองในตลาด เก้า มิลลิเมตร สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณกำลังมองหาปืนที่มีนวัตกรรม ใช้งานได้จริง และราคาเข้าถึงได้ Roger เอส อาร์ เก้า รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่งครับ